กาฬสินธุ์ ชาวกาฬสินธุ์ร่วมทำบุญตักบาตรวันปีใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นำข้าราชการ พ่อค้า และประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2566 เมื่อเวลา 7:30 น. ของวันที่ 1 มกราคม 2566 ที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายศุภศิษย์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย นายธวัชชัย รอดงาม นายปราชญา อุ่นเพชรวรากร นายสำเริง ม่วงสังข์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ กอเจริญยศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์ บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยข้าราชการ พ่อค้า และประชาชนชาวกาฬสินธุ์ ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร จาก 9 วัดของจังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2566 เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของตนเองและครอบครัว และพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันเริ่มต้นปี 2566 ทั้งนี้พระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์จาก 9 วัด นำโดยจังหวัดกาฬสินธุ์ พระครูวรธรรมทัศน์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ประพรมน้ำมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ด้วยค่ะ นายศุภศิษย์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2566 ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น เจ้าโสมพระมิตร พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์ทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุข ทำดี รู้จักการให้ มีความสุขตลอดปีกระต่ายทอง และพร้อมพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ไปด้วยกันตามสามรวย คือร่ำรวยวัฒนธรรม ร่ำรวยน้ำใจ ร่ำรวยสุขภาพ และสามใจก็คือ เข้าใจ ไว้ใจ และร่วมใจกันทำงาน เพื่อพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ไปสู่เมืองแห่งความร่ำรวย และเมืองแห่งความสุขค่ะ News24 สมบูรณ์ นาสาธร ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน